จากเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชน ซึ่งเจ้าของบ้านคือนางจงรักวารีรักอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ที่บ้านเลขที่ สี่ทับหนึ่ง ถนนประชาธรรมรักษ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ พบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง และกำลังลามเข้าไปติดบ้านไม้อีกหนึ่งหลังที่อยู่ติดกันเจ้าหน้าที่จึงระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงอย่างเต็มที่ แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะขณะเกิดเหตุได้มีลมกรรโชกอย่างรุนแรงตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า สองชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ไม่ให้ลุกลามได้ แต่บ้านหลังแรกถูกไฟไหม้วอดทั้งหลัง ล่าสุดมูลนิธิป่อเต็กตึงกรุงเทพมหานคร ร่วมกับมูลนิธิร้อยเอ็ดการกุศลอีกลักเซี่ยงตึงนำโดยนายภาคินเตชะอุดมรัตน์ประธานมูลนิธิร้อยเอ็ดการกุศลอีกลักเซี่ยงตึงพร้อมคณะกรรมการ ได้เข้ามอบเงินให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบเหตุอัคคีภัยทั้งสองครอบครัวแล้ว
เราก็แยกเป็น ครับ แล้วแต่คน
นายภาคินเตชะอุดมรัตน์ประธานมูลนิธิร้อยเอ็ดการกุศลกล่าวว่า มูลนิธิร้อยเอ็ดการกุศลอีกลักเซี่ยงตึง เป็นองค์กรสาธารณกุศล โดยมีวัตถุประสงค์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ประสบปัญหาต่างๆ ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากเหตุอัคคีภัยที่เกิดขึ้น มูลนิธิป่อเต็กตึงตระหนักในหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการช่วยเหลืออย่างรีบด่วน เต็มกำลังความสามารถ โดยในวันนี้เป็นการมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้น ซึ่งในครั้งนี้มีผู้ได้รับความเสียหายสองครอบครัวด้วยกัน โดยในโอกาสนี้ทางมูลนิธิก็ขอให้กำลังใจให้ผู้ประสบภัยสามารถผ่านพ้นไปด้วยดี
มูลนิธิร้อยเอ็ดการกุศลอีกลักเสี่ยงตึง เราจะมีการช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยเช่นอุทกภัยอัคคีภัยนะครับ แต่วาตภัยด้วยนะฮะของเราเป็นองค์กรการกุศลที่ได้ช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยทั้งหลายนะฮะมาเจออัคคีภัยครั้งนี้พวกเราก็ได้มาช่วยเหลือในวันนี้ด้วยครับความรู้สึกของพวกเราก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ประสบอัคคีภัยนะฮะเราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่า สิ่งเล็กสิ่งน้อยๆเราก็พร้อมให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นหน้าที่ของ องค์กรของเราคือ มูลนิธิร้อยเอ็ดการกุศลอีกลักเสียงตึงนะครับเราพร้อมที่จะช่วยเหลือ ในทุกที่ในทุกอำเภอ ยกตัวอย่างที่อำเภอหนองพอกก็มีอัคคีภัยเราจะได้ไปช่วยเหลือในเร็วๆวันนี้ครับผม ช่องทางการช่วยเหลือถ้าหากอัคคีภัยองค์กรของเราพอทราบข่าวเราก็จะติดต่อไปเองแล้วก็จะต้องมี บันทึกประจำวันให้เราทราบเป็นที่แน่นอนเราก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือ ตามสมควร นะครับแล้วแต่เหตุการณ์ แล้วก็หมายเลขโทรของ องค์กรของเราคือ มูลที่ร้อยเอ็ด การกุศลอีกลักเสียงตึงศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ พร้อมที่จะช่วยเหลือท่านครับ
นายอภิมุขวารีรักษ์บุตรของนางจงรักวารีรักษ์เจ้าของบ้านได้กล่าวว่าในขณะเกิดเหตุตนได้ทำงานอยู่ที่ทำงานหลังจากคนในครอบครัวโทรแจ้งว่าบ้านไฟไหม้รู้สึกตกใจมากเป็นห่วงมารดาและพี่สาวที่อยู่บ้านจึงรีบกลับมาพบว่าบ้านถูกไฟไหม้ไปแล้วเกือบทั้งหลัง แต่โชคยังดีที่มารดาและพี่สาวไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆต้องขอขอบคุณทางจังหวัดร้อยเอ็ดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร้อยเอ็ดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกท่านที่เข้าให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วทันท่วงที และในวันนี้ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิร้อยเอ็ดการกุศลอีกลักเสี่ยงตึงที่ได้มอบเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้ด้วย
ก็คือเอ่อ แม่เพิ่นอยู่หน้าบ้าน ตอนนี้เพิ่นเพิ่นก็ย่างไปหลังบ้านเนาะคือคือปกติที่มีแม่กับพี่สาวอยู่บ้านสองคน
ค่ะ
ก็มาขายสินค้าอยู่หน้าบ้านตลอดช่วงเช้าอันนี้เพิ่นก็ย่างไปหลังบ้านก็เห็นไฟลุกขึ้น
อืม
ครับไฟลุกขึ้นจากห้องหลังบ้านซึ่งซึ่งซึ่งห้องนั้นจะเป็นห้อง เอ่อที่ ที่ต่อออกไปหลังบ้านเทื่อนึง ครับผมก็เห็นไฟลุกขึ้นทั้งแม่เพิ่นก็ไปห้องไปหาคนซอยนะครับผม
ค่ะ
ก็จังได้ ได้มันเกิดไฟแล้วเพราะว่าบ้านเฮาเป็นบ้านเก่าที่สร้างมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับสี่สิบกว่าปีแล้วครับผมในการเปลี่ยนสายไฟสายอย่างไรก็คือว่าเป็นสายไฟเก่าอยู่ครับผม
ค่ะ พอไปเห็นว่ามีไฟแล้วก็เลยโทรแจ้ง
โทรแจ้งครับแต่ก็แต่ เพื่อนบ้านนี่แหละครับโทรแจ้งกันเนี่ยว่าโชคดีที่มีเพื่อนบ้านที่นั่นเพราะว่าแม่เพิ่นอยู่บ้านผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่า ครับผม
ค่ะ แล้วความเสียหายเราเป็นจั่งใดคะ ได้เอาอิหยังออกมาได้แหน่
บ่ได้เลย
บ่ได้หยังเลย
บ่บ่ได้ออกเลยครับผมบ่ได้หยังออกเลยครับผมบ่ได้
ค่ะ แล้วตอนนั้นที่เฮ็ดงานอยู่
ครับผมเฮ็ดงานอยู่ครับผม
งานอยู่ก็มีแต่แม่ที่บ่อยู่
ครับมีแม่กับพี่สาวอยู่ครับผม
พอเพิ่นแจ้งข่าวพี่ไปก็กลับมาเลย
ก็กลับมาเลยครับกลับมาเลยครับผม
เป็นจั่งใดคะความรู้สึกหลังจากมาเห็นแล้ว
ความรู้สึกเอ่อความรู้สึกแรกก็คือห่วงแม่ ครับผมจะเพราะเพราะหัวแม่บ่เป็นหยังแม่ปลอดภัยก็โอเคลงไปครับลงลงไปก็คือทางบ้านก็ถามว่าในความรู้สึกก็เสียเสียดายเสียใจเพราะว่า บ้านหลังนี้เป็นผมก็เกิดมาพร้อมบ้านหลังนี้ แต่แต่หมายถึงว่าแม่ปลอดภัยทุกคนปลอดภัยบ่มีหยังครับผมก็ก็นี่ก็คือสร้างบ้านนี่คือเฮาเฮาสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ครับผมเฮาสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้
ค่ะ ของก็คือเก็บใหม่หมดเลย เพราะว่าบ่ได้หยังเลย
ของ บ่ได้หยังเลยครับก็ได้สุดค่าคิงซื่อๆในในพวกทุกคนครับผม
มื้อนี้มีความช่วยเหลือเบื้องต้นมา มีความรู้สึกจั่งใดแหน่
ก็มีความรู้สึกก็คือคนคนร้อยเอ็ดเฮาก็ ถือว่าเป็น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 เมืองที่มีน้ำใจครับผมโดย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 เฉพาะมูลนิธิปอเต็กตึงมูลนิธิเอ่อของของเหลเท่านี้นะครับของเหลเท่านี่คือมีน้ำใจทั้งทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับทั้งเทศบาลเพิ่นก็มาถ้าถ้าบ้านอันนี้ความเสียหายแค่นี้ถ้าถ้าเทศบาลอันนี้ต้องต้องขอชมเชยดับเพลิงที่มาเร็วทันเหตุการณ์ถ้าบ่ทันเหตุการณ์ถ้าถ้าเพิ่นมาช้า อาจสิเสียหายหลายกว่านี้ในในละแวกข้างเคียงนี้ ครับก็ต้องขอชมเชยทั้งเทศบาลทั้งดับเพลิงทั้งในส่วนดับเพลิงและกับผู้ใหญ่ทั้งเทศบาลที่ให้การดูแลตลอดช่วง ครับตลอดช่วงก็ยังยังของในช่วงหาทุ่มไฟมันปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งนี่ก็แจ้งไปดับเพลิงเพิ่นก็มาทันท่วงทีครับผมก็ถือว่าประสิทธิภาพตัวนี้เพิ่น เยี่ยมครับเยี่ยมครับผม
ค่ะ อยากจะฝากบอกอิหยังที่ อ่า คนที่มี มีส่วนในการให้ความช่วยเหลือหรือว่า อ่า ถึงประชาชนทั่วไปแหน่บ่คะ
กับประชาชนทั่วไปก็คือเรื่องช่วงนี้เป็นเป็นหน้าหนาวนะครับลมแห้งก็ขอให้เมืองฟื้นไฟหรือยังยังอุทาหรณ์บ้านผมก็คือสายไฟเก่าครับสายไฟเก่าก็คิดว่าสิเปลี่ยนกันอยู่ไม่ได้คิดว่าคิดว่าวันนะครับคิดว่าว่าว่าท่านเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปอยู่ครับได้ได้เครื่องหลังอยู่ก็ได้เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนเป็นช่วง ก็คือว่าขอให้ตรวจเช็คพวกนี้ให้ดีครับตรวจเช็คให้ดีแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ยังขึ้นก็มีสติให้มีสติแล้วก็ทั้งทั้งขอชมเชยทั้งเทศบาลทั้งส่วนอำเภอทั้งจังหวัดนี่ครับให้การดูแลเป็นอย่างดีโดยเฉพาะมูลนิธิของเฮาให้การดูแลพวกเฮาเป็นอย่างดีนะครับทุกทุกทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ณเมื่อเมื่อเหตุการณ์ตรงนี้ก็ดูแลอย่างดีครับผม
ผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้นะครับทางมูลนิธิร้อยเอ็ด การกุศลอีกลักเสียงตึง ก็ได้นำเงินมาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ ครอบครัวละ คนละ สามพัน นะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจ ในอัคคีภัยครั้งนี้นะครับ นับจากนี้ไปขอให้ท่านมีแต่ เจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้นนะครับครับ